สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับ จากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย FC ยามเช้าๆนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับแมงกาบี้ก็จะรดน้ำดอกไม้นะครับ แล้วก็ไปกินข้าวนะครับทุกท่าน เอาจะมอม มานอนนี่อ๋อ จะมอมนอนข้างหน้านี่ <coughs> เอาคันใหญ่เลย วันนี้ครึ้มๆนะครับ ก็ดีครับ มันร้อนมาหลายวันแล้ว บรรยากาศครึ้มๆนะครับ นกเขามาจากไหน โอ้ นี่กุหลาบ นะฮะ โอ้ นี่บานแล้ว ดอกสีเหลืองไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ หอมอ่อน แต่ถ้าเป็นดอกสีชมพูจะหอมมากทุกคน เนี่ย ดอกเนี้ยหอม นะครับ หอมจริง แปลกเหมือนกันนะ ดอกสีชมพูหอมมาก ดอกสีออกเหลืองๆไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ กลิ่นอ่อนนะครับ ก็นะครับ คุณนายตื่นสายนะครับ หญ้าก็ขึ้นอีกแล้วนะครับ แต่คราวนี้ แมงกาบี้ก็ คิดว่าเดี๋ยวจะต้องทำการย้ายแปลงคุณนายตื่นสายทั้งนี้ทั้งหมด ไปอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ ไปอยู่ตรงแปลงดอกดาวเรือง เพราะว่า ดาวเรืองชุดนี้เริ่มแก่แล้วนะครับ แก่จริงนะครับ แก่เร็วมากครับ เนี่ยเฉาแล้ว เนี่ยไปแล้วครับ บางดอกก็ยังแบบดูสดใสอยู่ แต่คราวนี้มันมีดอกแก่แล้วก็ นะครับ มันก็เริ่มแก่ไปอีกนะครับ แต่คราวนี้มันก็ยังพอมีบ้างนะฮะ แต่มันก็จะไม่สวยเท่าแรกๆที่ออกทั้งหมดนะครับ วันนี้ครึ้มๆมาเนาะ อ่ะรดน้ำดีกว่า จะได้ไปกินข้าวนะครับ ไม่เป็นไรครึ้มๆอย่างเงี้ยดีนะครับ เพราะว่าทำงานไม่ร้อนนะครับทุกท่าน ทำงานไม่ร้อน ผมชอบทำงานแบบครึ้มๆอย่างนี้นะครับ จะได้ไม่ร้อนนะครับทุกท่าน <coughs> นี่ครับ ความชุ่มชื่นในดินก็ ยังอยู่ดีไม่เถิดระเหยไปเร็วเนาะ ถ้าแดดร้อนมากๆอ่ะ ความชื้นหน้าดินมันแห้งเร็วนะเนี่ยเหมือนหน้าบ้านแบบฝุ่นเต็มเลยก็คือ มันแห้งนะครับ ดินมันแห้ง เดี๋ยวก็ได้โลแล้วนะครับดาวเรืองชุดนี้นะครับเพราะว่ามัน ดอกมันแก่แล้วนะครับแต่มันก็ยังพอมีดอก ที่ยังแตกอยู่นะครับแต่ก็มันก็ไม่ค่อยสวยแล้ว นี่แต่คุณนายตื่นสายนี่คือแบบสวยจริงๆนะครับ คือตรงนี้หญ้ามันเยอะทุกคนนะครับเนี่ยตรงนี้เพราะผมไม่เคยปลูกดอกไม้นะตรงนี้เพราะว่า ไอตอนช่วงหน้าฝนนะหญ้ามันยาวมากตรงนี้ยาวจริงๆนะครับมันเป็นดงหญ้าตรงเนี้ย <coughs> ส่วนแพงพวยนี่ก็ มันทนนะครับแพงพวยนี่ต้องบอกเลยว่ามันทนมาก จะแล้งจะอะไรมันก็ยังรอดนะครับ ไม่เหมือนดอกไม้อื่นนะครับที่ไปหมดนะครับ เห็นไหมอย่างน้อยก็มีแพงพวยเป็นสีสันของบ้านนะครับ ต่อให้เดือนหนึ่งรดน้ำสักครั้งหนึ่งมันก็ยังอยู่รอดเลยครับแพงพวยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ฝนจะตกแบบช่วงร้อนๆมันก็มีอยู่นะครับ <coughs> เนี่ยดูแปลงนี้นะครับเห็นไหมยังไม่ได้บุกอะไรหญ้าขึ้นแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเหมือนกันตอนแรกหญ้างามกว่านี้อีกแปลงนี้นะครับเพราะว่า เราไม่เคยปลูกมาก่อนไงพอปลูกปุ๊บโอ้โหหญ้าเต็มเลย นะครับ ก็สงสัยจะได้ประมาณถึง สิ้นเดือนนี่แหละครับคิดว่านะ นี่ขนาดยังไม่ถึงสิ้นเดือนนะครับดอกก็เริ่มโรยลาแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นนะทุกคนนะครับ ผมก็คงไม่เอาไม้ค้ำแล้วแหละครับเพราะว่าต้นมันเริ่มแก่แล้วครับ เพราะว่าเราจะ เอาคุณนายตื่นสายมาใส่แทนนะครับ <coughs> ก่อนที่จะปลูกคุณนายตื่นสายก็จะได้หญ้าออกก่อนนะครับแล้วก็ใส่ ไอ้นี่ครับ ขี้เลื่อยนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ครึ้มๆแบบนี้มันก็ไม่ตกนะเมื่อวาน ทำท่าครึ้มก็หน่อยก็ไม่ตก อ้าว ที่มันมาโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยหลุดเลยนะครับ <coughs> ก็ผมก็จะได้รดน้ำนะครับ ดาวเรืองชุดนี้ก็ถึงประมาณสิ้นเดือนมีนานะครับ เพราะว่าจะได้โละออกนะครับ เพราะว่า มันแก่ต้นไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังมีความสวยงามอยู่นะครับ แต่อาจจะสวยไม่ 100% นะครับ พอมีดอกแก่ๆดอกเหี่ยวๆมันก็เริ่มไม่ค่อยสวยนะครับ แต่กุหลาบ สุดยอดแล้วเนาะออกดอกสุดยอดเลยกุหลาบ ในแปลงเนี้ยก็ยังมีแพงพวยอยู่นะครับ แพงพวย น่าจะเป็นสีขาวนะครับ ก็ยังได้เห็นแพงพวยสีขาวขึ้นอยู่ด้วยนะครับ แพงพวยบ้านผมมีสองสีนะ มีสีเดิมของมันก็สีออกม่วงๆใช่ไหมแล้วก็สีขาว เอาละโอเค รดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ